พี่น้องเอ้ย ข่อยเอาลิงมานำ <laughs> ลิง
ตามไม่ไหวแล้ว
<laughs> มานี่มานี่ แล้วเราไม่ร้อนเหรอลูก ฮะ หิวข้าวไหมเนี่ย หิวข้าวไหมครับ ไปไป
จะไม่สกปรก
มันสกปรกอ่ะลูก มันมันเล่นอยู่ตรงร่มนี้ก็ได้กัน เนี่ยเนี่ยเขามันหลุมอะไรเนี่ยมันหลุมอะไรเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นปราสาทเก่านะตรงเนี้ยลูก เห็นไหมมันมีนกอะ นกอะไรอะ โอ้ร้อนพี่น้องเอ๋ย ขนาดร้อนป่านนี้ผู้คนยัง เยอะแยะเลย ทุกคนอัดอั้น อยากจะออกมาเที่ยว ออกมากราบไหว้ ขอพรจากพระ อยากหาอะไร เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับตัวเองเนาะ พี่ก็พี่อ้อยก็เป็นอีกหนึ่งคน ทุกข์ใจ ก็อยากหันหน้าเข้าวัด ไม่ลงไปนะลูกเขาไม่ให้ลงไปนะครับ เขาไม่ให้ลงไปครับ มาเลย มาเลยเดี๋ยวของเขาพังเขาไม่ให้ลงครับ ยัง เห็นไหมเขามีคนยืนเฝ้าคุมอยู่นะเห็นไหม ฮะ ไปไปรถยัง ไปยัง นกก็ไม่กลัวคนนะเพื่อนๆ <laughs> ตรงนู้นเป็น ขายของฝากนะ อาคารตึกอาคารนะ เป็นที่ขายของฝาก หลังวัด หลังวัดใหญ่นะเขาเรียกวัดใหญ่ วัดใหญ่หรือวัดพระพุทธพระพุทธชินราช ตรงนั้นก็เป็น ห้างท็อปแบรนด์ ตรงนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าปราสาทหรือ สมัยก่อนเนาะปราสาทราชวัง ที่ยังมีเค้าโครงของ เสา แล้วก็ มีพระพุทธ ยืนตระหง่าน อันนี้เขาเรียกเจดีย์เหรอเพื่อนๆพี่อ้อยก็ไม่เข้าใจ เจดีย์หรือที่เก็บอัฐิ เจบอมอย่าปีนนะครับมันสกปรกเห็นไหมนะมันมีแต่ขี้นกนะดูมือเราสิดูมือเราสิเอาเหี้ย กลับยัง กลับยังถ้าดื้ออย่างเงี้ย ไปกลับเถอะ กลับไหมครับ ฮะ กลับดีกว่าเพื่อนๆ เอาลิงมาด้วยเป็นอย่างนี้แหละไม่ไปทางนู้นนะยายจะไปทางนี้รถเราอยู่ทางนี้ ไปเลยไปเลยเขาจะจับเอาไปเลย มาทางนี้ มามายืนถ่ายรูปตรงนี้มา ยืนถ่ายรูปตรงนี้ไปยืน
เมื่อกี้ยังมีตรงนั้น
เออ เอออ่ะอ่ะยืนตรงนี้ให้ยายถ่ายรูปหนูก่อน หันหน้ามาหาแม่ก่อนหันหน้ามาหาแม่ก่อนอ่ะดูนะดูดูโทรศัพท์ดูโทรศัพท์หนึ่งสอง มา ไปสิ เขาไม่ให้เหยียบลูกของเขาจะพัง เขาจะมาจับเอาวะลูก
เอาไว้ทำอะไรเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดินช่องนี้ เออตรงนี้มันเย็นดีลูก นักท่องเที่ยวกำลัง เที่ยวมา
อ่าหันมาหันมาหันมา เล็ก มันมา
ทุกคนดูมีความสุขนะ
เจ็บพุง หนึ่งสองสามไปอ้วนไป เฮ้ยเราแอบจะ
ให้ถ่ายให้ไหมคะ
หนึ่งสองได้ค่ะ
ถ่ายไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายไหม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าหนึ่งสองสามอีกรูปนะคะ
ค่ะโอ้โหนี่ได้ตากล้องมืออาชีพเลย
มาจากไหนคะ ค่ะหนูเปิดช่อง YouTube ค่ะ เจ๊บอมครับ เจ๊บอมครับ นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพนะคะ มาแล้ว
เจบองเหรอคะ
เจบอม
เจบอมเจบอมมาหา
เซบองแล้วก็จะมีเซเบียง
มาหาคุณยายลูก
ลูกครึ่ง
เซเบียงไหมคะ
ลูกครึ่งเกาหลีอ่ะ
อะไรนะ
ดื้อ
นะแล้วเอาตรงไหน
ลูกครึ่งเกาหลีอ่ะ ไปไป ไม่ไม่ไม่เล่นนะลูกไม่เล่นนะ ดูเฉยๆ
เซบองมีน้องไหมคะ
ไม่มีค่ะ มาเร็วๆไปหายาไปกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านกันเถอะไป
ปลาปลาปลา
เออไปทางนี้ก็ได้ลูก
หน้ามืดหมดเลยนะ ทางนั้นมันกันไหวอ่ะ
ฮะ อ๋อทางนั้นมันกั้นไว้เหรอ ฮะ มันออกได้ไหมมันออกไม่ได้นะน่ะลูก มันออกไม่ได้ลูก เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินเดินอ้อมไปทางนู้นลูก นักท่องเที่ยวมาจากกรุงเทพค่ะ เหมือนทุกคนอัดอั้นที่อยากจะมาเที่ยวกันนะเพื่อนๆ คลิปคลิปนี้ก็น่าจะเป็น อี พี ที่สามนะที่พี่อ้อยได้อัดคลิป อาจจะเอาไปลงในช่อง YouTube อย่าลืมฝากเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาเที่ยวที่วัดใหญ่นะคะ วัดพระพุทธชินราช ตอนนี้เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้แล้วนะคะ คลิปนี้พี่อ้อยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ